หลักง่ายๆที่จะช่วยให้หลับสบายอย่างรวดเร็วคือคุณต้องออกแรงเคลื่อนไหวสักหน่อยให้เกิดความเพลียและลืมเรื่องที่วนเวียนรบกวนจิตใจ อีกทั้งความเคลื่อนไหวนั้นควรเป็นไปเพื่อส่งเสริมการหายใจยาวช่วยให้กล้ามเนื้อทั้งตัวผ่อนคลายจิตใจเปิดแผ่สบายได้อย่างรวดเร็ว ขอให้นอนหงายแบมือทั้งสองออกด้วยความรู้สึกตามจริงว่าการแบมือก็เหมือนอาการทางใจที่ปล่อยที่วางที่ทิ้งเป็นตรงข้ามกันกับการกำมือซึ่งเหมือนอาการทางใจที่ยึดที่เกาะที่หวง เมื่อถึงเวลาต้องหายใจเข้าให้งอแขนขึ้นมาช้าๆจนสุดข้อพับโดยไม่ให้ไหล่ยกสร้างความเชื่อมโยงระหว่างมือกับลมด้วยการนึกว่าฝ่ามือเป็นตัวผลักดันลมเข้าและเมื่อผลักจนสุดให้นึกว่าฝ่ามือทั้งสองกั้นลมไว้ในอกไม่ปล่อยให้ลมออกมาเป็นเวลาครู่หนึ่ง จากนั้นเมื่อรู้สึกเต็มอั้นจึงค่อยเหยียดแขนกลับลงไปเสมือนใช้ฝ่ามือลากลมหายใจออกอย่างผ่อนคลายช้าๆจนกว่าจะวางมือคืนที่เดิมกะให้สุดลมพอดีกับหลังมือวางนิ่งสนิทบนเตียง ที่ตรงนั้นคุณจะรู้สึกคล้ายบัวบานที่แผ่รัศมีเมตตาผ่อนคลายสบายทั้งตัว ไร้ความคิดไร้อารมณ์ว้าวุ่นไร้ความอยากรีบร้อนดึงลมหายใจใหม่เข้าตัวแค่รอเวลาที่ร่างกายจะหิวลมเองจึงค่อยลากลมหายใจเข้าพร้อมงอศอกยกมือขึ้นใหม่อีกรอบ เพียงทำไว้ในใจล่วงหน้านิดเดียวว่าคุณจะหลับไปกับการรู้ลมก็จะตื่นด้วยการรู้ลมเช่นกันคือตั้งใจว่าพอรู้สึกตัวตื่นจะยังไม่ลืมตาแต่จะนอนหลับตารู้ลมพร้อมยกมือแบบเดียวกับที่ทำก่อนหลับ และเพียง 2-3 เช้าที่ตื่นมาอย่างมีสติรู้ลมต่อจากช่วงก่อนหลับเช่นนี้คุณจะรู้สึกถึงจิตก่อนตื่นที่พร้อมรวมดวงเป็นหนึ่ง และอาจเกิดสมาธิที่มีความวิเวกลึกซึ้งได้ มีผลให้ชีวิตประจำวันสดชื่นขึ้นเรื่อยๆกับทั้งมีพละกำลังพรักพร้อมจะทำสมาธิมากขึ้นด้วย